เห็นน้อยหนึ่งนี่ ราดลงไปเลย เป็นจะได้ครับต้องใส่อย่างน้อย ถ้าไฟลุกแล้วมันต้องกลนนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆอ่าจนมันหายคนเดียวแบบนี้กลนได้ครับเพื่อนๆดูความน่ากิน โอ้ยอึ่งไข่ ดอกข่าเริ่มสุกแล้วนี่ท่านผู้ชมดู นี่ ดอกข่านี่ถ้ามันบดสุกนี่มันจะเหม็นนะมันจะเหม็นคิวนะครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งมือเห็นน้อยหนึ่งสักประมาณสักสามนาทีนะครับโอมเสร็จเรียบร้อย อบอึ่งใส่ดอกข่าปัด เน็ตขนาดเนื้อเน็ตเน็ตพอเตอะ ดอกโอ้ยมาพี่น้อง อบอึ่งใส่ดอกข่าสูตรคุณหนาน ข้าวนึ่งฮ้อนๆอย่างนี้มันถึงเน็ตแต่แต่ละดูดูดู อืมขอสักกำเตอะ อืม พี่น้องเหรอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้ ครัวครูหนานขอเสนอเมนูตามฤดูกาลครับ แกงอบอึ่ง ใส่ดอกข่าครับ นี่นะครับนี่ก็คืออึ่งที่เราลวกแล้วก็ ใส่ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับอันนี้แยกไว้มันเป็นไข่นะครับเอาคั่วตัวไปได้มันจะ อ่า แหลวนะครับ อ่าสำหรับมาดูเครื่องปรุงนะครับในโคกนี้ก็คือกระเทียมนะครับ ตะไคร้ ข่า รากผักชีเม็ดผักชี แล้วก็ขมิ้นใส่ทีหลังนะครับใส่ก่อนมาได้มันจะแดงมันจะติดโคกติดมือนะครับแล้วก็นี่ใบมะกรูดฉีกนะครับอ่านี่คือเครื่องปรุงนะครับเดี๋ยวที่มามีตรงนี้ก็คือเกลือกับพริกนะครับเดี๋ยวเราจะลงมือตามกันนะครับเดี๋ยวไปชมกันว่าน้ำพริกที่สำเร็จแล้วจะมีหน้าตาเป็นจะใด แกงอบอึ่งใส่ดอกข่าสูตรครูหนานรับชมครับ เครื่องที่เขาแนะนำตะกี้นะครับตามที่ครูหนานแนะนำ ทุกอย่างใส่ไปเลยครับก็เลยใส่ตะไคร้ ข่าซอย รากผักชี ใส่ลงไปแล้วตำครับ ตำตำป้อตำ สมุนไพรทั้งนั้นนะครับ อ่าเมื่อมันหยาบๆแล้วตามลงไปด้วย เม็ดผักชี คนเมืองของแกงผักปอม ใส่ให้ไปให้หมดครับใส่ลงไปเลยครับนี่ แล้วก็ตำครับตำอย่างเดียวป้อตำ ครับเดี๋ยวละเอียดแล้วเดี๋ยวมาชมกันครับ ครับตอนนี้เครื่องที่เราบอกตะกี้เกาะ อ่า ละเอียดแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่พริกครับคุณหนานจะใช้พริกป่นเนอะพริกป่นนี่คุณหนานซื้อมาจากร้านน้ำพริกลาบลุงอินนะครับเปิ้นป่นขายมันเผ็ดแล้วมันหอมดีครับจะไปใส่นักนะครับเผ็ด เผ็ดแต่นะครับพริกเนี่ย คุณหนานมากเผ็ดยังใส่จ้อนไปหน่อยนะครับ อ่าหลังจากนั้นครับ ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือ นี่ครับ นี่กะปิ นะครับ นี่ กะปินี่ไม่ใช่กะปิธรรมดานะครับ ซื้อมาจากเกาะลิบงนะครับ อันนี้ก็สั่งซื้อมานะครับเป็น กะปิแตะนะครับ รับรองว่าหอมนะครับบักเค็มนะครับ นี่แล้วก็ตำครับตำให้มันเข้ากันนะครับ ถ้ามันเราใส่กะปิแล้วนะครับมันจะ ติดกับเป็นก้อนนะครับ เวลาเขาเขาตำเนี่ยมันก็จะบักกระเด็นละ แต่เราใส่พริกมันมีเยอะ <coughs> มันต้องจ่ามให้ก่อนมันถึงจะล้ำ <coughs> เนี่ยอิทธิพลของพริกป่น ลาบลุงอิน ครับใส่ไปแล้วครับตามครับอันนี้ ถือว่าละเอียดแล้วเนอะ ขั้นตอนต่อไป สูตรคุณนานจะใส่นี่ครับนี่ ใบมะกรูดตำลงไปด้วยเลย และแหมส่วนหนึ่งเขาก็จะไปใส่ตอนที่ใกล้จะสุกผ่าพร้อมกับผักป้อมใบหอมนะครับและแหมอย่างหนึ่งสุดท้ายที่ใส่สุดท้ายเพราะว่ามันจะติดมือมันเหลืองซึ่งปึ้งนะครับก็คือขมิ้นนะครับอันนี้ใส่ลงไปเลยครับ ดู ติดมือเหลืองซึ่งปึ้งแล้วฮะ ออกยากเห็นนะ เอาต่ำต่ำป่อต่ำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม นี่นะครับความสุขของการคนชอบทำอาหารก็จะประมาณนี้ แต่เวลาเราทำอาหารแล้ว เราทำให้คนกินนะครับแล้วเป็นกินแล้วเป็นเปิงใจนี่นะมันสุขใจครับชีวิตคนทำอาหาร ผมนี่ ทำอาหารตลอดนะครับแรงมานี่บะหมี่นะครับที่ว่า เกิดเอาคุณแหนสั่งฟู้ดแพนด้าบะจ้างเอา นะครับแรงมาถ้าบ่นึ่งข้าวก็ซื้อข้าวนึ่งมาจาก อ่าบ้านไอ้มืดทางสับยางนองเหียเกาะ มาทำอาหารกินคนเดียวนะครับ นี่นะครับนี่เรียกแล้วน้ำพริกเฮาตอนนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการคั่วอึ่งนะครับแล้วจะเป็นจะได้เดี๋ยวไปรับชมกันครับ ครับต่อไปนะครับเราเริ่มสู่กระบวนการ คั่ว นี่ คั่วพริกมันหอมๆนะครับโดยใช้ไฟ ไฟปานกลาง ไฟก่อนปานกลางนะครับ อ่า ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับที่จริงถ้าเป็นของปลา เป็นของปลานี่อย่างแกงแร่นี่จะมาใส่เนอะน้ำมันนี่นะของปลานี่ห้ามเลย แต่นี้เป็นอึ่งใส่ได้นะครับนี่ พระเอกของเราอึ่ง ใส่ลงไปเลยครับนี่ เร่งไฟ ใช้ไฟแรงครับ รับรองสูตรนี้มีข้าวนะครับ ตอนนี้เขาเร่งไฟแรงเลยนะครับ อ่าตอนที่นี้ก็ เตรียมน้ำใส่โคก จะเป็นรูปแบบน้ำคลุกคลิก ถ้าไผ่ทำเมนูน้ำคลุกคลิกนะครับ จำไว้เลย สิ่งที่ห้ามเด็ดขาดคือเกลือครับ จะไปใส่หนักเด็ดขาดเพราะว่ามันเหมือนที่เราใส่น้ำแต่ถ้าเป็นแกงแคบแกงอย่างเนี้ยสามารถใส่ได้เนอะ แกงแคอีนะ เพราะว่ามันต้องเติมผักเติมอย่างมันก็จะจางไปตามนั้นนะครับ แล้วมันมันมันเป็นของยี่นะครับใส่เห็นน้อยหนึ่งนี่ ราดลงไปเลย เป็นจะได้ครับต้องใส่เห็นน้อย ถ้าไฟลุกแล้วมันต้องกลนนะครับ ปล่อยเรื่อยๆอ่าจนมันหายคนเดียวแบบนี้กลนได้ อันนี้จะ เพิ่มการดับคาวเนอะ <coughs> เริ่มมาละ เมนูจะอี้นะมันมันจะมีตัวมาก็คือถ้าประจามก็ไอ <laughs> นี่นะครับ ฝึกหัดทำไว้เนอะลูกหลานมาเมิน มีใครทำได้ละเจ้าแม่ก็สั่งฟุตแพนด้า แรงแม่ก็ฟุตแพนด้า ทำให้ลูกหลานได้พอเนอะ จะได้หูจะได้ทำจ้างจะได้ทำเป็นนะครับใส่ลงไปเลยนี่ อีกนิดนึงนี่นะครับน้ำไม่เอาจากโคกเลย นี่ แค่นี้ก็สุกแล้วครับ อึ่งก็เหมือนปลาครับบ่ต้อง บ่ต้องเมินเนาะ นี่จะใส่นะครับ และสุดท้ายนะครับคู่มัน แกงอบอึ่งใส่ดอกคา <coughs> อันนี้เป็นว่าจูมันเนอะ ไผ่แกงแกงอึ่งแกงแลน ถ้าได้ใส่นี่นะถ้ามีหัวพักจีแหมซ้ำเน็ต แต่ถ้าอ่าได้กระดอกคานี่ก็พอดีแล้วครับ ชีวิตในเมืองได้ดอกคานี่นะ <coughs> นี่ลืมมาได้เด็ดขาดอันนี้ นี่ครับ คุยโหลดจังเซลอะ เปิดกินกันทั้งบ้านทั้งเมืองบอกผงนี่ใช่ยังผงชูรส มาไปตายก็ผงชูรสสักเตือก ครับนี่ก็ปล่อยให้มันเนาะ ปล่อยไปเรื่อยๆ <coughs> จนน้ำมันแห้งนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ดอกข่าแล้วก็ ตบท้ายใบผักกูดกับ อ่าผักป้อมใบหอมสูตรบ้านเฮานะครับตบท้าย <coughs> ครับเดี๋ยวเราไปดูตอนซุกเนาะจะเป็นได้เดี๋ยวเราไปจิ้มกันครับ ครับเพื่อนๆดูความน่ากิน อุ้ยอึ่งไข่ ที่คุณนันมาใส่ไข่ตะกี้นะครับเพราะว่าเวลาเราไปคั่วเนี่ยไข่มันจะไข่มันจะแล้ว แต่ถ้ามาใส่อีนี่เพื่อนๆดูความน่ากินครับนี่ นี่สุดยอด โอ้โหดูดูดูเพื่อนๆดู เพื่อนๆดู ขออภัยคนที่มากินนะครับ ของกินล้ำอยู่ที่คนมากเนอะไผบ่มากกะอ่าแล้วแต่ แต่คนมากนี้รับรอง น้ำลายไหลน้ำลายมีไหลเนอะ ครับตอนนี้ได้ตีแล้วนี่ ใส่ลงไปเลยครับดอกข่า นี่ครับดอกข่า ใส่ลงไปเลย นะครับ คุณอ่านดูแล้วว่า น้ำมันหายไปน้อยหนึ่ง เติมได้ครับของเรา เน้นเข้มข้นอยู่แล้วนี่ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ดอกข่าแล้วก็ เร่งไฟ นะครับ เร่งไฟ เดี๋ยวเรามาเดือดสักครู่เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับตอนนี้ก็เดือดมาระยะหนึ่งแล้วครับนี่เราจะรู้ว่า ดอกข่าเริ่มสุกแล้วนี่ท่านผู้ชมดู นี่ ดอกข่านี่ถ้ามันบะสุกนี่มันจะเหม็นนะมันจะเหม็นคิวนะครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งมือเห็นน้อยหนึ่งสักประมาณสักสามนาทีนะครับ อ่าเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับนี่ครับ ใบมะกรูดฉีก อ่าต้นหอม อ่าผัก คนเมืองห้องผักป้อมเนาะต้นหอมผักป้อมผักชีนั่นแหละครับใส่ลงไปเลยครับ นี่ใส่ลงไปเลย ดู พี่น้องเหย พี่น้องแอลตั้งหลายพอเตอร์ ดู เสร็จเรียบร้อยเสร็จสิ้นพิธีการ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนชิมนะครับว่าจะ อร่อยขนาดไหนนะครับดูเตอะพี่น้องเงาเฮ้ยดูดูดูอุ้ย ขออภัยคนที่มากินเนอะ อึ่งนี่เป็นอึ่งมาจากแม่ทาเนอะคุณแหนมซื้อเอาที่กาดจตุจักรนี่ โอ้ยดูโอ้ยนะครับ ปีหนึ่งได้กินเตือเดียวเยอะนะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนชิมครับผม โอมเสร็จเรียบร้อย อบอึ่งใส่ดอกข่าปัด เน็ตขนาดเนื้อเน็ตเน็ตพอเตอะ ดอกโอ้ย สำหรับคนที่กินนี่คือ ข้าวนึ่งฮ้อนๆเนี่ยนะมันตึง เฮ้ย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  ดอก แต่คนที่บอกกินก็ว่ากันทำกรรมเนอะครับ ของกินลำอยู่ที่คนมากเนอะ เดี๋ยวคุณอาจจะจิ้มให้ดูครับ มาพี่น้อง อบอึ่งใส่ดอกข่าสูตรคุณหนาน ข้าวนึ่งฮ้อนๆอย่างนี้มันถึงเน็ตแต่แต่ละดูดูดู อืมขอสักกำเตอะ อืม พี่น้องเหย มันถึงเมืองแต่แต่ละโอ้สมัยเลย อืมอืมเน็ตแต่แต่ อืม นะ อืม อืม ความยั่งยืนด้านอาหาร เหมาะไปเหมาะเงา ถ้าอุบุสุภาพจะว่าเหมาะหาป้อเด้อ <laughs> อุบุสุภาพมาได้นะครับ เอฟ ซี คุณหนานี่ปหนึ่งปสองเนอะ อืมครูครับผมกดติดตามครูเรียบร้อยแล้วเนอะนี่มันต้องอย่างอี้คนฮักกันแต่มันต้องอย่างอี้ครับ <laughs> คนฮักกันแต่มันต้องกดติดตามกันนะครับนี่เน็ตขนาด อืม พี่น้องเอาเหย วันตายจำเตออีด้วยนะ ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่เนอะ มีแหมเมนูหนึ่ง นี่แหละวัตถุดิบก็คืออึ่งนี่แหละ อ่าตังลีก็จะ อ่าแกงอึ่งใส่ยอดมะกอก เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวคุณอ่านจัดให้ดู แกงอึ่งใส่ยอดมะกอกกันเน็ต นะครับหอมหอมส้มส้มอืมอันนี้แกงอบใส่ดอกข่าก่อน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับว่าคุณอาจจะทำอย่างเนาะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนอะกดติดตามกันเนอะห้ากันแต่นะห้ากันแต่ต้องกดติดตามกันเนอะที่พอได้นะ ห้ามกดข้าม นะครับอ่าจะทำให้ลูกให้หลานได้ดูเนาะว่าเป็นจะได้ อาจจะไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้เนอะใครมีอย่างคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนอะครูหนานรับฟังทุกความเห็นทุกข้อความนะครับหันทุกข้อความที่คอมเมนต์มานะครับ อ่าบางคนบอกว่าอู้ไทยกะ พูดภาษาไทยสินะ คนเมืองนะครับอู้ไทยผสมเมืองพ่องก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ครูหนานสวัสดีครับ